กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีไอเดียบรรเจิดที่ก่อกำเนิดขึ้นจากธรรมชาติ ไอเดียไทยวันนี้ขอนำเสนอ Once Upon a Time ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ผลิตด้วยสมุนไพรไทยจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคุณสมบัติช่วยบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึก และยังอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย เจ้าของผู้อยู่เบื้องหลังไอเดียดีๆอย่างนี้มีชื่อว่า คุณสุประสิทธิ์ติระจินดาสกุล
หลักของเราเลยก็คือคำว่า back to nature นะครับ back to nature ในความหมายของเราก็คือการกลับคืนสู่ธรรมชาติ เพราะเรามองว่าธรรมชาติเนี่ยจะสามารถดูแลมนุษย์ได้อย่างอ่อนโยน แล้วก็เข้าใจมนุษย์มากที่สุด สมุนไพรไทยก็มีหลาย ๆ อย่างด้วยกัน เราก็เลยดึงจุดเด่น ๆ ขึ้นมาเนี่ยเป็นที่ที่มาเป็นสรรพคุณอยู่ในแบรนด์ Once Upon a Time อยู่ด้วยกัน ห้า ตัว ก็เทคโนโลยีจริง ๆ การผลิตเราก็ยังเป็นโรงงานเรียกว่าเรียกว่าโรงงานขนาดย่อมก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าธุรกิจจริง ๆ ที่ทำอยู่ก็เรียกได้ว่า เอส เอ็ม อี นะครับยังไม่ได้เป็นธุรกิจใหญ่โตมากอะไรเงี้ยขั้นตอนการผลิตก็คือเราก็จะมีการสั่ง base ซึ่ง base ตัวนี้จริง ๆ ก็คือเป็น base ที่เฉพาะส่งออกเท่านั้น เรามั่นใจว่าไม่มีใครที่มี base เดียวกันนี้ขายอยู่ในประเทศไทยแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ Once Upon a Time เนี่ยทุกผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้กับใบหน้าได้เลย การ test ของเรานี่คือเราก็ให้เพื่อนให้ญาติ อย่างที่บอกถ้าเรากล้าที่จะให้เพื่อนให้ญาติใช้เนี่ยหนึ่งคือความจริงใจเวลาตอบกลับมาเนี่ยเขาจะตอบกลับมาเต็มที่เลยว่าเฮ้ยตัวนี้ดีไม่ดียังไง หลักๆเลยถ้าในแง่ Marketing เนี่ยเราก็มองว่าเราจะทำยังไงให้แบรนด์ Once Upon a Time เป็นที่รู้จักกับคนที่กว้างขึ้น กลุ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเราได้มากขึ้น ถ้าเป็นไปได้เราก็กำลังมองอยู่ที่ว่างาน Exhibition ที่เมืองนอก ตอนนี้มีอะไรบ้าง เราก็อาจจะมุ่งไปหาตลาดใหม่ที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพียงแค่ไม่หลงลืมคุณค่าจากสมุนไพรไทยๆ และสอดใส่ความคิดสร้างสรรค์ ก็สามารถสร้างผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชั้นดีที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก ไอเดียไทยพร้อมสนับสนุนไอเดียคนไทย ให้ก้าวไกลไปทั่วโลก สนับสนุนโดย กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์